ทุกคน อันจะมีบราวนี่ขายส่งทั่วโลกแล้ว เราจะแพ็คในเครื่องนี้นะคะ ไปดูกันไหมคะว่าเขาแพ็คกันยังไง โอ้โห รวยอีกแล้วทุกคน เครื่องนี้นะคะจะแพ็คขนมให้อันได้ 1 ชั่วโมง 3,000 ชิ้น ถ้า 24 ชั่วโมงล่ะ โอ้ 72,000 ชิ้น รวยนะ รวยนะคะ โอ้โห พี่ตู่กับพี่นิดเจออีกแล้ว นิดเป็นยังไงเราจะรวยไหม
รวยค่ะ
รวย <laughs> เราจะรวยอีกแล้วใช่ไหมคะ โอ้โห 72,000 ชิ้นนะ พี่ตู่แล้วมันแพ็คอะไรได้บ้างเนี่ย
โอ้โหเจ๊มันแพ็คพวกคุกกี้พวกขนม้ที่เราสามารถใส่กล่องพวกเนี้ยค่ะแพ็คได้หมดเลย
โอ โอ้เป็นตะรวยเนาะ เฮ้ยคุกกี้
น่าจะรวยค่ะ
เนี่ยก็แพ็คได้เนี่ย โอ
จ้า
้ แล้วมันทำให้ขนมเราอยู่ได้นานได้นะนี่โอ้
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาซีลเนาะ
เครื่องแพ็คขนมอัตโนมัติที่ 1 ชั่วโมงผลิตได้ 3,000 ชิ้น 24 ชั่วโมง 72,000 ชิ้น โอ้ ถ้าเป็นเดือนล่ะ 3 ล้าน ชิ้นละ 1 บาท กำไรเน็ต 3 ล้านบาท โอ้ยรวยแน่ๆเลย เครื่องนี้นะคะทุกคนคือใช้งานง่ายมากๆสำหรับใครนะคะที่สนใจ นี่เลยติดต่อที่ NC ได้เลยนะคะ รับรองว่ารวยไปด้วยกันแน่นอนค่ะทุกคน